แจ็คกับแจงถึงนี่แล้วครับ ตอนนี้วิ่งเป็นไส้กรอกก็ต่อพวงเป็นพวงพวงกันมา เรื่อยๆครับ ชนแล้ว เป็นไส้กรอกเรา ฝากเชือกไว้คันหน้าเนี่ยเราต้องปลดเกียร์ฟรีวินคันหลังนะครับแล้วก็ฝากเชือกไปคันโน้นครับเพื่อเนจะได้ไม่เหนื่อย อันนี้เป็นเทคนิคที่ เนจำเป็นต้องใช้ครับไม่งั้นปีนต้นไม้ตายแน่ ไปแล้ว แจ็คกับแจงครับ ลายเลยเจอเสือเข้าไป ดูแต่เอ๋บ้าบ้าง นิ่นบอกเนินนี้อ้าวติดแล้วเว้ยเหมือนจะติดแล้ว ก่อนหน้านี้ไม่ติดครับอ้าวมาได้อีก ยังไม่วินเลยครับคันนี้ ยาง37เหมือนกันก็จริงอ่ะไม่มีชุดยกครับ มาแล้วครับโอ้ไม่วินจริงด้วยครับ แน่นอนจริง ไม่วินเลยจ่อตูดอีกแล้ว ติดวินมาทำไมเนี่ย ติดแล้วไม่ได้วินเลย เกี่ยวหิน ก็เลยต้อง เปลี่ยน มุมก่อน นู่นครับต้นไม้ก็เอ็นมาด้วย ยังไม่ได้ใช้วินเดี๋ยวว่าตรงข้างหน้าเนี่ยเป็นก้อนหิน เดี๋ยวก็รู้ว่าวินไม่วิน แจ็คกับแจงหลุดแล้วทีนี้ก็ตาเอ๋มาถึงกองหินแล้วครับ ตัวนี้ก็เล่นเอาพักหนึ่งเลยครับทีเดียว เดี๋ยวดูที่ตาเอ๋จะวินไหม ไปแล้ว เป็นหลักวิน เนินยาวอีกเนินครับ ดูเอง กินกันไอตานี่เดินย่องเบาเหมือนไม่มีอะไรเลย ดูมันมา ดู ก็ยังแบบสบายๆเหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไร เนี่ยดันตูดไปเรื่อยๆไม่ต้องวิน ตกล่องอยู่เปิดไฟสูงหน่อย แม่งปิ้นหนักกว่าเดิมอีก
เอาไปโดนเลยที่ ไปโดนมาเลย
เขาไม่เดินล้อช่วยไฟเหลือ 12.5.6 เขาไม่ได้เดินล้อไม่ได้เดินล้อช่วยนะครับวันนี้เพราะว่าถ้าเดินล้อแล้วเดี๋ยวยิ่งปิ้นลึก ก็เลยไม่เดินล้อช่วย เนี่ยไฟฟาส7 13.5 โหลดเบาอยู่ ต้องหนักๆจะเห็นครับ ถ้าอย่างเงี้ยถ้าไฟต่ำกว่า11นี่ต้องระวังครับ นี่เหลือ2คัน 3-4 คันหน้าไปไกลแล้วไม่รู้ไปถึงไหนแล้วเงียบไปเลย เราเหลือกัน2คันกับตาเอ๋2คันนี้ ดูที่ตะกี้เนี่ยก้อนเนี้ยก้อนหินก้อนเนี้ยแต่เขาวินกัน ตาเอ๋ออก โดนไหม โดนแน่ๆเลย ไม่โดนอีกเหรอโอ้ไอ้นี่ไม่วินอีกแล้ว <laughs>
ไปไหม
แต่เอ๋ชิดขวามากไปเมื่อกี้อะทำไมงั้นไม่สะกิดหินก้อนใหญ่เลยอะ
ได้เปิดไฟเปิดไฟ
มาถึงนี่แล้วครับ
มาหาผมเนี่ย
มาถึงเนินหักศอกแล้วครับ
มา
ที่ขาเข้าก็ เล่นเอา
ขวาขวาขวาหักขวาเลยหักขวามาหักขวามา
หนืดหนืดหนึกหนกโยหนึบหนึบ เชื่อผม
มาเลยครับ
เชื่อผม
เอาวินไปเกาะต้นนู้นดีกว่า
อ๋อ
เอาวินไปเกาะต้นนู้นดีกว่านู่นต้นนู้นเลย
วินก่อนเพื่อความชัวร์ เดี๋ยวไม่ได้กินข้าว
ไม่ได้กินข้าวเนี่ย
ตัวนั้นนะครับตัวนั้น
การ
อ๋อ
เดี๋ยวนะใจเย็น เหน็บ
นี่ต่อกันครับ
โอเค เดี๋ยวนะเดินหน้านะเดินหน้านะค่อยๆเดินนะ เดินหน้าครับเดินหน้าครับ ค่อยค่อยอย่า
ปั่นเบาๆไม่ต้องปั่นแรง
เดินล้อนิดนึงอย่าเยอะ
นี่แหละมันงั้นเขาหาต่ออีกสวยสวย
ปิดหัวเองเดี๋ยวพี่ปิดหัว
สวย ผลแล้ว
สวยสวยสวยไปเดินล้อนิดนึงเดินล้อนิดนึง อย่าเยอะอย่าเยอะสวย
ให้มันขึ้นมาหน่อยนึงขึ้นมาหน่อยนึง
สวย ดีดีดีสวยสวยเลยสวย
โอเคมา
สวยนั่นแหละนั่นแหละ
พอจบแล้ว ย้าย
เดินไปเดินไปเดินล้อไปเดินเลยครับเดินเดินเลย
อีกนิดเดียว แล้วล้อหลังปีนข้ามมาแล้วโอเค
ซ้าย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 
ดูตาเอ๋ กอดขวา ไอ้เหี้ยขวาเยอะเกินไปเปล่าวะนะ เฮ้ยเยอะไปว่ะ วินเหอะ วินดีกว่า ใช้วินดีกว่า แต่เอ๋เดี๋ยวผมจะบอกเทคนิคให้ เอาให้ได้เอา ลองครับตัวนี้
แดง ขอรูปใบหนึ่ง
เกียร์ลม
ขอรูปหนึ่งใบ นี่แหละรูปลากวินนี่
วินอย่างเดียวครับเดินรถไม่ได้ครับมันไหลครับเนี่ยอย่าเพิ่งโดนรถ นั่นแหละไปพร้อมเชือก นั่นแหละ อย่าเดินนะมันเข้าต่อแล้ว พ้นแล้ว
กล้วยกล้วย
เยอะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวใช้วินหน้า
ดึงเลยไม่ต้องเดินล้อหรอก กดวิ่งอย่างเดียว กลับขาอีก ออก ดึงเชือกหน่อย แค่วินพร้อมกัน2ตัวแล้วครับเพราะว่า รถบอดี้ไปหาต้นไม้นี่เต็มๆเลยครับเลยต้องดึงหน้าหลังหลังปัดมาทางนี้ ส่วนหน้าก็ปัดมาทางกล้องเนี่ยแหละครับจะใช้ต้นนี้ต้องกดวินพร้อมกันแล้วครับ
ข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย
โยกไปโยกมาโยกโยกนั่นแหละรถนั่นแหละปิ้นมาละมาละ นั่นแหละกดพร้อมกัน2ตัวนี่รถแถมาแล้ว ข้างหลังพอแล้วข้างหลังพอหมดหมดหมดขายหลังเดินหน้า
รถ
เอาล้อขึ้นหินไปเลย
เออนั่นแหละสวยนั่นแหละเข้าไปเลย ไปเลยไปรถ ไปรถ
อย่าหักขวาไว้หักขวาไว้ขวาไว้ขวาไว้
ข้างหลังฟรียังอ่ะ
ฟรีดิ
โอเค
ขวาไว้
นั่นแหละสวย เฮ้ยเอาเปรียบนี่ เอาเปรียบ <laughs> เอาเปรียบคันนี้ <laughs> คันหลังรอดแล้ว ครับกดหลัง โอ้โหไถมาเลยไถมาไถมา พอละติดหินแล้ว
เอ๋เขาดึงวิ่งยังไงทั้งหลังทั้งหน้า
อ้าวมือเดียวคนเดียวกลับคุมหน้าหลังเลยพอแล้วโดนหินแล้ว
แจ๋วอ่ะ เบียร์หมดจะเริ่มงงแล้วพี่เอ๋ผมรู้เบียร์หมดจะเริ่มงง
อันนี้ ทำไมไปคายวินหลังเรา
เดี๋ยว
งงแล้วงงแล้ว งงเองอะ
วินมันหลายตัวอย่างเงี้ยแหละ
งง
ค่อยเดินค่อยเดินไปไป
โอ้โหก้อนเบ้อเร่อเลยเนี่ยทุกคน ว่าบุบไหมผลงาน โอ้โห เสียใจด้วยครับ ไม่เหลือ รอด
แจ๋ววะอันนี้มันยี่ห้ออะไรวะไอ้ ที่ลวดเชื่อมอะแจ๋ววะ
ฮะ
ลวดเล็กเลยนิ่มดีเลย
ไม่รู้
มีเยาวต้ากับโกเบ
น่าจะเป็นโกเบครับตัวเนี้ยซื้อไป 2-3 ปีก็จำไม่ได้ครับ
มีสองตัวแสดงว่าต้องซื้อ
เพิ่งไปหามาครับเพิ่งไม่รู้หามาเอามาดีกว่าติดมา
ผัดกันยิง
อยากกันเดี๋ยวกันหนัก